ครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งหมอลำพี่น้อง หมอลำหรือว่าเขาเอิ้นอิหยังก็บ้านเราแหม
รำผีฟ้า
รำผีฟ้าพี่น้อง เบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดกัน เอามาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง
เฮ้ยแนวผมคงบ่สมหวัง พี่น้องครับ เฮ้ยย่านไรเด้ย่านแต่สร้างบ่สมไหวกันจะบวยบ่สมแข่งเด้นอย่านแต่ถิ่นมีเกลือบ่สมกันมวยมากมาย
พี่น้องพี่น้องคนเพิ่นมาร่วมกัน
เฮ้ยเจ้าผู้ขันมาแก้วเด้ ลายเครือเจ้าขาแข็ง เฮ้ยเจ้าเคยตั้งแหลมแทนว่าทางให้ เฮ้ยเจ้าผู้ตาเทียม
เพิ่นรำกันพี่น้อง โคตรเท่พี่น้องเบิ่ง เป็นประเพณีแต่เก่าพี่น้อง เพิ่นก็มารำคือกัน ภาพรวมก็สิเป็นแบบนี้ครับ พี่น้องเพิ่นกำลังสิออกไปเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าพี่น้อง อืม เพิ่นก็ย่างไปเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าพี่น้อง ตามประเพณีที่มันเคยเชื่อถือพี่น้องมา มาแต่เก่าแต่แก่ พากันตะเลี่ยงพี่น้อง บางเทื่อก็อธิบายบ่ถูกเดะพี่น้อง มันเป็นประเพณีพื้นบ้าน ประเพณีโบราณ การเชื่อถือแต่เก่าแต่แก่แต่พ่อแต่แม่มาพี่น้อง
อย่าหยอด อย่าหยอด คนเท่นี่ละ
เออ
คนเท่ บ่นั่นมัน นั่น บ่นั่นมันมันหาดอยู่ในอันนั้น
อืม
มันติดอันนั้น มันหาดอยู่ในกระดาษ
อืม มาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิกลับไปหม้องประรำพิธีเพิ่น
บ่สิว่าแม่เขาไปกินข้าวเฮือนนั่นมา
อืม
ไปจังซี่เนาะสิว่า
เพิ่นจะกลับพี่น้อง เพิ่นไปเลี้ยงม้าเลี้ยงช้างเพิ่นก็กำลังจะกลับมาพี่น้อง อืม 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 หนึ่งพี่น้อง มื้อนี้คือเพิ่นแล้วพี่น้อง อืม เพิ่นสิแล้วแล้วพี่น้อง สิแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นรำเมื่อวานเต็มมื้อ มื้อนี้อีกช่วงเช้าเช้าเพิ่นก็ใกล้สิแล้ว พี่น้อง เบเบ้น้อย นี่ <laughs> อืม <laughs>
พ่อแม่
พิธีเกลี่ยนั่นเกลี่ยนี่ออกจนหมด เพิ่นก็ม้างออกหมดเด้อพี่น้อง นะ แล้วแล้วเพิ่นก็สิแก้ออกหมดซุอย่างซุอย่างพี่น้อง อืม เพิ่นก็สิม้างออกหมดซุอย่างพี่น้อง โต๊ะหมอลำเพิ่นก็สิม้างออก รื้อออกพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อืม ก็สิม้างลงพี่น้อง
ท่านแม่นเจ็บไว้แล้วว่าป่วยเพิ่นก็คอยดีน้อ ยังแรงเก่าแรงบ่อยก็ยังเว้าว่าต่อกัน
แล้วก็เพิ่นสิขึ้นเรือนพี่น้อง
ให้เจ้าสุขที่มันเสมอมันเจ้าชั่วเก่าเด้อเจ้าเอ้ยอย่าได้เหลืองลางเศร้าก็ถูกได้ไม่มุนไม่ คันหูดำบ่ให้รอดใต้ลำลายคันหูดำบ่ให้รอดใต้เฮือน ขายกี่ตู้เที่ยขอให้เกิด
ขึ้นเรือนพี่น้อง เพิ่นรำแล้วเพิ่นขึ้นเรือนพี่น้อง
เมื่ออยู่หอไม่แก้วแม่ตกแก้งแล้ว สีมาสั่งสาวละคร
ไปหาของมาเพิ่นมาสิแหละเดี๋ยวขึ้นไปทั้งห้า หาของของเอาขา
แล้วล่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็ขึ้นไปในเรือนพี่น้อง แล้วก็แล้ว แล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นรำเรียบร้อย เพิ่นเรียนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์นำ บ่ทันได้ล้างหน้าเลยแต่เช้ามื้อนี้ แค่นี้ล่ะครับ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง
แม่เอากระเป๋าแล้วแม่เราก็นอนอยู่พี่หัวเจีย